สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะคะวันนี้อยู่กับฝนค่ะ
ครับผม แล้วก็เต๋อรัตนันนะครับผมกลับมาอัปเดตเรื่องราวข่าวบันเทิงกัน
ค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะเริ่มต้นอัปเดตข่าวบันเทิงกัน สถานการณ์โควิดตอนนี้ขออนุญาตอัปเดตหน่อยเพราะว่าคนในวงการบันเทิงเองหลายคนเลยครับพี่
โอ้โห ใช่
ก็รับเชื้อโควิด สิบเก้า ไปเรียบร้อย
ใช่แล้ว คือต้องบอกคุณผู้ชมนะคะ ว่าตอนนี้เราก็ต้องดูแลสุขภาพกันอย่างเข้มงวดทีเดียวนะคะ
ครับ
ซึ่งวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อใหม่อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง รายทีเดียว แตะยอด สองหมื่น แล้ว เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงทีเดียว
ครับ
อย่างคนบันเทิงที่มาแจ้งข่าวว่าติดโควิดรายวันเนี่ยเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีใครบ้างล่ะ ก็มีพี่แอนทองประสมนะคะพี่เจเจตริน
ครับผม
น้องส้มมารีนะคะ ซึ่งทั้งสามท่านเนี่ยก็คือเข้ารับการรักษาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่มีอีกหนึ่งท่านก็คือน้องน้ำฟ้าธัญพัฒน์ค่ะ
ครับผม
ที่กำลังรอเข้ารับการรักษาอยู่นะคะ แล้วก็มีการแจ้งเลื่อนงานรวมถึงขอโทษผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนด้วยนะคะ
โอ้โห เรื่องนี้นี่เป็นสิ่งที่ไม่อยากจะบอกว่ารอบนี้มาเร็วแล้วคนรอบๆตัวแม้กระทั่งรอบๆตัวผมเองนี่ก็
นี่ อืม รอบตัวเราเองอะ
หลายคนก็ติดเชื้อโดยที่ไม่ทราบตัวไม่ทราบนะเพราะว่ามันไม่มีอาการแสดงออกนะฮะอาจจะมีแค่อาการลักษณะคล้ายๆไข้หวัดธรรมดา
ใช่ค่ะ ไอเจ็บคอ
พอไปตรวจปุ๊บอ้าวพบว่าเป็นเอ
อืม
ที เค ก็ต้องเข้ารับการรักษานี่ก็ขอให้ทุกคนที่ตอนนี้สู้กับโควิด
ใช่แล้ว
สิบเก้า อยู่หายไวๆนะฮะ
ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ ส่วนข่าวต่อไปนะคะ ยังอยู่ท่ามกลางบรรยากาศการไว้อาลัยกับการจากไปของศิลปินแห่งชาติ อาต้อยเศรษฐาศิระฉายานะคะ
ครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีพิธีสวดพระอภิธรรมเป็นคืนที่สองนะคะ ก็มีคนที่รักอาต้อยทั้งครอบครัวแล้วก็คนในวงการบันเทิง มาร่วมไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
ครับผมลูกสาวคนเดียวอย่างอีฟพุทธิดาเนี่ยฮะพุทธธิดาแล้วก็คุณแม่เปียกอรัญญาคู่ชีวิตของอาต้อยเนี่ยนะครับก็ออกมาต้อนรับแขกที่มาร่วมงานกันตั้งแต่ช่วงเย็น
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้มีเพื่อนสนิททั้งในและก็นอกวงการเนี่ยมาร่วมแสดงไว้ความความไว้อาลัยกันเยอะเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาวินัยพันธุรักษ์นะคะ พี่ตุ๊กเดือนเต็ม แมนพัฒนพล หนูเล็กก่อนบ่าย แม่ก้อยธาริกา เก๋ชลดา ทาทายังนะคะ กรีนอัศดาพร ณัฐทิวไผ่งาม พี่ไก่วรายุทธ แหนมรณเดช ปุยฝ้ายณัฐพัฒน์ ขวัญอุสามณี และอีกมากมายทีเดียวค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ที่ศาลาติดกันเนี่ยนะครับผมก็มีการบรรเลงดนตรีสดเพื่อนๆศิลปินก็มีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาร้องเพลงเพื่อส่งอาต้อยเศรษฐาเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศภายในงานเมื่อคืนนี้นะคะ
นี่อันนี้เป็นศาลาข้างๆนะครับ
นี่คุณอาวินัยนะคะก็ได้มาร้องเพลงนะคะ เพื่อส่งอาต้อยเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะคะ ค่ะ นะคะ ก็ภาพบรรยากาศเป็นการแสดงความอาลัยรักกับอาต้อยค่ะ
ครับผม
ค่ะ ขณะที่
อีกหนึ่งคนที่มา
ใช่แล้ว แมนพัฒนพลนั่นเองค่ะ
ครับผม
คุณผู้ชมค่ะ ซึ่งแมนเนี่ยก็เผยว่าได้รู้จักกับอาต้อยมานานนะ เพราะว่าคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ อย่างแม่ป๋องพิมพ์แขสนิทสนมกับอาต้อยแล้วก็ไปมาหาสู่กับบ้านนี้ตลอดนะคะและช่วงที่แมนบวชเนี่ย
ครับ
อาต้อยนะคะก็ได้มาปลงผมให้กับแมนด้วยตอนที่แมนบวชนะคะและถึงแม้ว่าช่วงหลังๆจะไม่ค่อยได้เจอกันนะเพราะสถานการณ์โควิด
อืม
สิบเก้า รวมถึงช่วงเวลาที่อาต้อยป่วยนะคะแมนก็ถามไถ่กับอีฟตลอด
ครับ อืม
อัปเดตอาการตลอดนะว่าอาต้อยเป็นยังไงบ้างด้วยความเป็นห่วงนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะแล้วก็
เอ่อ น้องกรีน อัษฎาพร แล้วก็นัททิวไผ่งาม
ค่ะ
อดีตนักล่าฝันนะฮะ จากรายการ เอ เอฟ เนี่ยแหละ ก็บอกว่าถือว่าอาต้อยเนี่ยเป็นคนบันเทิงคนแรกที่ได้รู้จักนะครับ
อืม
เพราะว่าเป็นพิธีกรบนเวที ซึ่งเป็นคนใจดีแล้วก็อบอุ่นมากนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช่วยเหลือไม่ให้ตื่นเต้นเวลาขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีหรือว่าในช่วงของการประกวด
อืม ค่ะ
เอ เอฟ เนี่ยเพราะว่าถ้าพูดถึงรายการนี้จริงๆ
ใช่แล้ว
ก็จะต้องนึกถึงอาต้อยนะ เพราะอาต้อยเขาทำหน้าที่พิธีกรแบบโอ้โห
มาอย่างยาวนานมากๆทุกซีซั่นเลยแล้วก็เสียงประกาศรายชื่อของผู้เข้าแข่งขันเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นอะไรที่มันขลังแล้วก็ฟังทุกทีก็คือขนลุกทุกครั้งจริงๆใช่อืม
คือตื่นเต้นตอนประกาศก็ตื่นเต้นแต่ว่ามันก็ยังเป็นเสียงของพิธีกรที่เรารู้สึกว่าฟังแล้วสบายใจนะ
ฟังแล้วสบายใจและคุ้นเคยกับเสียงของอาต้อยนั่นเองนะคะมาที่พี่หนูเล็กก่อนบ่ายกันบ้างค่ะพี่หนูเล็กนะคะก็เดินทางมากราบลาอาต้อยเป็นครั้งสุดท้ายนะคะซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าวันอื่นๆนะก็ตั้งใจจะมาอีกนะคะเพราะว่าอาต้อยเป็นผู้ใหญ่ที่ตนเองรักแล้วก็เคารพมากๆค่ะส่วนตัวของหนูเล็กเองนะคะก็สนิทสนมกับอีฟกันแล้วก็พูดคุยในเรื่องของลูกอีฟเป็นคนที่มีน้ำใจมากๆนะแล้วก็คอยช่วยเหลือตนเองตลอดเวลานะคะนี่ก็เป็นความรู้สึกของหนูเล็กเขานะคะ
ครับ ครับผม ครับ อืม เมื่อกี้ผมพูดถึงรายการ
ค่ะ
เอ เอฟซึ่งน้องๆรุ่นหลังอาจจะได้ทันดูกันเยอะแหละแต่ว่าอีกหนึ่งรายการที่ต้องบอกว่าเป็นตำนานเลยนะครับผม
อืม ทันดูเราเราก็ทัน อืม
นั่นก็คือรายการ
ค่ะ
มาตามนัดด้วย
ใช่ค่ะมาตามนัดนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เรียกได้ว่าต้องมาแน่นอนแต่ว่าอีกหนึ่งท่านค่ะที่มาร่วมงานนี้ก็คือพี่เก๋ชลดาค่ะ
อ๋อ ครับ อืม
พี่เก๋ชลดาก็เดินทางมาให้กำลังใจอีฟแล้วก็อาเปียกนะคะเพราะว่ารู้สึกเป็นห่วงความรู้สึกของทั้งอาเปียกเองแล้วก็อีฟด้วยแต่พี่เก๋เขาเชื่อมั่นในความเป็นนักสู้ของอีฟนะ
ครับ ครับ
ว่าต่อจากนี้ไปอีฟอาจจะดูแลครอบครัวได้เหมือนกับที่อาต้อยดูแลเลยนะคะเพราะว่าค่อนข้างสนิทกันทีเดียวนะคะ
อืมนะฮะ ครับผมอ่ะ เมื่อกี้ผมพูดถึงมาตามนัดไปแล้วพิธีกรคู่ขวัญของรายการที่เป็นรายการระดับตำนานแบบนี้
อ้าว มาตามนัดอืม
อ่ะ ก็ต้องมีพี่ตุ๊กยานี
ใช่แล้วค่ะ
นะครับผม ซึ่งพี่ตุ๊กยานีเองก็เดินที่มา อ่า เดินทางมากราบลาอาต้อยเป็นครั้งสุดท้ายเช่นกันนะครับ ทันทีที่เข้าไปในศาลาเองก็ยกมือขึ้นไหว้ แล้วก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ
อืมเป็น
นี้นี่ถ้าใครเห็นภาพนี้นี่ผมเชื่อว่า
บีบหัวใจมากๆนะอืม
บีบหัวใจกันหมดเลยนะฮะ อ่ะ ไปฟังเสียงบันเทิงคนที่มาร่วมงานครับ
ต้อยอะเขาเขาก็เป็นตัวอย่างให้กับให้กับวงการบันเทิงอยู่แล้ว คืออาต้อยยายแม่เพื่อนแม่ทุกคนอ่ะผมดูเป็นตัวอย่างเกือบหมด เพราะว่าคนสมัยรุ่นอาต้อยรุ่นแม่รุ่นรุ่นยายก็คือเขาทำงานอย่างเดียวไม่ไม่มีแบบเรื่องข่าวไม่อะไรคือเขาตั้งใจทำงานอาต้อยรักหลานมากนะครับ ก็คือเราเราก็บอกเลยเลยว่าครอบครัววงการบันเทิงก็ไม่ได้กว้างมาก ลูกเราก็เป็นเราก็เป็นหนึ่งในลูกดารา ซึ่ง โตมาพร้อมๆกันไม่กี่คนก็ เราก็จะดูแลกันต่อไป
จุดเริ่มต้นของการเข้าวงการบันเทิง แล้วเราก็เจออาต้อยซึ่งเป็นผู้ใหญ่คนเดียวที่เราเจอทุกวันเสาร์แล้วมาเป็นพิธีกรที่มีความสามารถมากๆ แล้วคุมเวทีอยู่ตลอดทุกทุกครั้งที่เราขึ้นบนเวทีอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นกิ้งก็ไม่ได้เข้าใจอะไรก็รู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักและเอ็นดูพวกเราเนาะแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราทุกครั้งเพราะว่าก่อนที่เราจะร้องเพลงบนเวทีอะค่ะจะต้องเดินไปนั่งนั่งคุยกับอาต้อยใช่อาต้อยจะสัมภาษณ์เรา
ใช่ครับ สัมภาษณ์
ซึ่งเราจะตื่นเต้นมากแต่พอเมื่อไหร่ที่อาต้อยเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงของอาต้อยด้วยความที่เป็นผู้ใหญ่และสุขุมนิ่งมากก็ทำให้เราแบบมันลดความตื่นเต้นของเราไป
ใช่ครับ
แล้วก็ให้กำลังใจเราเหมือนเราได้พลังงานบวกก่อนที่เราจะออกไปโชว์
ในการที่ได้เห็นอาต้อยที่เป็นแบบอย่างที่ดีในทุกๆซีซั่นของ เอ เอฟ ในหน้าที่ของท่านไม่ว่าจะเป็นการเป็นศิลปินนักร้องหรือการเป็นพิธีกรอ่ะมันเหมือนมันค่อยๆปลูกฝังแบบแรงบันดาลใจทางความฝันให้เราอะครับ
เคยร่วมงานกันค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าผู้ใหญ่คนเนี้ยทำไมไม่เหมือนคนอื่นที่เราเคยเคยเจอหรือเคยสัมผัส ขนาดว่าเรา ไม่ได้เจอท่านแบบบ่อย แต่เรารู้สึกได้ว่าท่านผู้เนี้ยเขาเขารักแล้วก็เอ็นดู แล้วก็พูดจาดีมาก หนูอยากจะให้กำลังใจคุณแม่นะคะ แล้วก็ให้กำลังใจพี่อีฟ แล้วก็ให้กำลังใจทั้งครอบครัวเลย
ใจหายนะคะ จริงๆแล้วเก๋เองเนี่ยก็ ต้องบอกว่าติดตามข่าวสารผ่านน้องอีฟมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็เข้าใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้มากๆกึ่งสัจธรรมด้วยนะคะและอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเก๋ค่อนข้างจะใกล้ชิดนะคะ เพราะว่าจะบอกว่าพี่ชายที่เก๋สนิทมากๆชื่อพี่เบือกเนี่ยเขาก็สนิทกับน้องอีฟมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเก๋ก็เลยรู้ข่าวสารเป็นระยะระยะอะค่ะมันก็เลยเหมือนกับเก๋ว่าอาอาต้อยแบบ ขณะวันวินาทีสุดท้ายช่วงที่เขาไม่สบายเก๋รู้สึกเองนะคะว่าอาเขายังทำให้รู้สึกให้ทุกคนมีเวลาเตรียมใจ เก๋รู้สึกว่าครั้งนี้เหมือนกับทุกคนก็ได้เตรียมใจมาพอสมควร ค่ะ
มีคนรักอาต้อยมากมายทีเดียวนะคะเพราะว่าท่านถือว่าเป็นปูชนียาครคนสำคัญของวงการบันเทิงจริงๆนะคะ
ครับ ครับผม ครับ
อ่ะข่าวต่อไปขออนุญาตปรับอารมณ์กันนิดนึงต้องขอทักทายคุณผู้ชมด้วยคำว่า
ครับผม
안녕하세요
안녕하세 요 แหมจริง
안 녕하 세 요
ๆ ต้องบอกว่า Welcome to Thailand นี่
จริง
เพราะว่าเรากำลังต้อนรับนะครับผม ต้องบอกว่าเป็นซุปตาไทยที่ไปโด่งดังที่เกาหลีนั่นก็คือพี่นิชคุณนั่นเอง
ใช่ อืม ถูกต้องค่ะ นี่นะคะก็ถือว่าเป็นการกลับมาที่เมืองไทยนะคะ ในรอบ สอง ปีเลยนะ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็คือไม่ได้กลับมาเลยหลายๆคนก็คิดถึงนิชคุณมากๆ คือเมื่อวานนี้ขอนอกเรื่องนิดนึง นักข่าวไปเจอมาทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหล่อทะลุแมสออร่ากระจายสุดๆนะคะ
ครับ เออ โอป้าสุด
คือ
ๆ นะครับ
โอ้โห บอกเลยค่ะว่าหลายๆคนคิดถึงนะคะ แล้วกว่าจะได้กลับมาที่เมืองไทยได้นะ เขาต้องผ่านการกักตัวนับเดือนนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไปทำงานที่จีนไง
ครับ
กักไปแล้ว สาม สัปดาห์ไปเกาหลีกักอีก
อื้อฮือ
สิบ วัน ทำโน่นทำนี้ช่วงกักตัวแป๊บเดียวก็ได้กลับมาเมืองไทยละ
อา แต่พี่นิชคุณบอกว่าช่วงที่กลัก
อืม
เอ่อ กักตัวเนี่ยไม่ปล่อยให้เวลาเสียเปล่านะครับผม
อ่า
เพราะว่าออกกำลังกายด้วยคือเป็น
ค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ผ่อนคลายได้ อุปกรณ์รอบๆกายที่อยู่รอบๆห้อง หยิบออกมาใช้เป็นเครื่องออกกำลังกายหมดเลย ไม่เว้นแม้กระทั่งกระเป๋าเดินทาง นั่นมันหลายโลนะฮะ
ได้หมดไงเอออาจจะเอาของออกก็ได้
อา
แล้วก็เป็นกระเป๋าเดินทางอายกขึ้นยกลงเป็นเวทอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันและนี่นะคะหนึ่งงานที่เขามาเลยเมื่อวานนี้ก็คือเป็นงานกาล่ากับภาพยนตร์เรื่องภาพวาดนั่นเอง
ครับ อ่ายกเสียหน่อย อา ครับผม
ซึ่งเราก็จะได้ชมกันวันที่
นี่
ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะคะ
ครับผม
ด้วยความคิดถึงค่ะ การกลับมาเมืองไทยครั้งนี้แน่นอนนอกจากมาทำงานแล้ว ก็ต้องมาหาครอบครัวนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เจอครอบครัวนะเพราะว่าพี่นิชคุณเขาอยากจะให้แบบตัวเองอะรู้สึกปลอดภัยเต็มที่ก่อนนะคะไม่มี
ครับ อาก็คือเหมือนกักตัวก่อน
ใช่ผ่านการแบบเออแบบว่าให้รู้สึกว่ามั่นใจเต็มร้อยว่าไม่มีโควิด
ครับ
สิบเก้า เพราะว่าที่บ้านก็แน่นอนค่ะว่าอยากจะกลับไปกอดคุณแม่ด้วย แล้วก็ไปหาหลานสาวตัวน้อย
อืม
น้องจินเจอ่
นี
ร์
น้องจินเจอร์นี่พี่นิชคุณบอกว่าโอ้โฮ
ลูกสาวของเชอรีน
ตั้งหน้าตั้งตารอมากเลย
ใช่อยากเจอค่ะอยากเจอหลานมากและที่สำคัญนะคะ
นะฮะ
ซื้อของมาฝากหลานด้วย
ครับผม
เป็นชุดน่ารักน่ารักอะแต่แน่นอนคุณลุงก็ยังไม่เคยซื้อแบบไปฝาก
อา ครับผม
baby ที่ไหนไงแล้วหลานยังตัวน้อยอยู่คุณผู้ชมดูสิคะกะไซส์ไม่ถูก
ใช่ ครับ พี่นิชคุณบอกว่า กะไซซ์ไม่ถูก อันนี้เป็นเรื่องปกติเวลาจะซื้อของให้เด็ก
กะไซส์ไม่ถูก
ๆ เนี่ย ก็เราก็ไม่รู้อะนะว่าจะต้องกะไซซ์ยังไงเพราะว่ามันเป็นของที่เรานึกไม่ออก
คือเราก็เป็นเหมือนกันเวลาจะซื้อฝากหลานอะ เราก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าอะ baby ตัวเท่านี้อายุประมาณ
จะต้องไซซ์ประมาณเท่าไร
สองสามเดือนจะเท่าไหร่ แต่แนะนำค่ะ ซื้อเผื่อโตไปเลย
ก็คือซื้อเดรสผู้หญิงปกติธรรมดาเนี่ยนะครับ
<laughs> ซื้อแบบอะสักแบบนิดนึงไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงน้องได้ใส่แน่นอน
มันจะนานไปไหมครับ? อ๋อ ยังไงก็ได้ใส่ใช่ไหมครับผมความ
ได้ใส่แน่นอนน่ารักมากๆอืมอืม
ส่วนความรู้สึกถามพี่นิชคุณด้วยว่าน้องคนสุดท้องเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อย่างน้องเชอรีนเนี่ยนะครับผมที่ตอนนี้มาเป็นคุณแม่แล้ว
น้องเชอรีนอ่ะ อืม
เป็นยังไงบ้าง พี่นิชคุณรู้สึกยังไง
อืม
เขาบอกว่าน้องก็เหมือนเดิม ความรู้สึกพี่น้องกันก็เหมือนเดิมเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
แต่ก็รู้สึกได้ว่าน้องเนี่ยก็โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เพราะว่าตอนนี้เป็นแม่คนแล้ว
ใช่ อืมแล้วเดี๋ยวเงี้ยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์เต็มๆของนิชคุณดีกว่าทั้งเรื่องราวหัวใจความรักแล้วก็เรื่องหลานแล้วก็เรื่องงานด้วยนะคะอ่ะเชิญค่ะ
ครับ
พอเห็นแม่แม่มีความสุขกับหลานมากเลยเออหลานแล้วก็มีความสุขกับหลานมากก็แบบเออเราก็น่าจะสักวันหนึ่งน่าจะมีอีกคนหนึ่งให้แม่แต่ว่าก็ยังไม่ยังไม่มี plan ไม่มีอะไรการแต่งงานมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างมันละเอียดมากแล้วแบบถ้าเราไม่เจอคนที่แบบดีกับชีวิตเราจริงๆอย่างเงี้ยเราแบบผมไม่อยากซีซัวแต่งแค่มีความสุขตอนนี้แล้วแต่งคือต้องคิดไปถึงอนาคตก่อนด้วยแล้วก็อย่างถ้าแต่งงานมีลูกอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีเกิดหย่าเกิดเลิกกันมันก็มันมีผลกระทบกับลูกมากมากๆเลยก็เลยแบบไว้ก่อนถ้าผมจะมีครอบครัวก็ต้องผมต้อง make sure มันเราจะมีความสุขกันไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับแฟนคลับเรียกผมว่าลุงมานานแล้วฮะเอ่อก็ชินแล้วแต่ก็นี่คือแบบลุงแบบเต็มตัวจริงๆก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นที่จะได้เจอน้องแล้วก็ผมก็บอกชลีนไว้แล้วว่าถ้าผมได้อุ้มหลานแล้วเนี่ยบอกลาหลานได้เลยเพราะผมเอาไปด้วยแม่ก็จะส่งพวกวิดีโอคลิปหรือว่ารูปของน้องมาให้ทางกรุ๊ปแชทอะไรอย่างเงี้ยครับมาอวดแม่เฮอหลานครับห่วงสิครับห่วงแน่นอนครับก็ บอกไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะฮะใครจะมาจีบหลานผมก็ผ่านผมก่อนนะฮะดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะนะฮะไม่ว่าการจะเป็นการวางตัวหรือการพูดจาของเขาก็แบบ เออ คือรูปร่างหน้าตาคือ น้องคนสุดท้องของผมคนเดิมแต่ว่าด้วยนิสัยแล้วก็อะไรหลายๆอย่างคือออร่าของเขามันกลายเป็นผู้ใหญ่ ขึ้น มากระดับหนึ่งเลยครับผมก็ รู้สึกดีใจที่ที่ที่ น้องได้มีครอบครัวที่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ มีบอกด้วยว่าถ้าได้อุ้มเนี่ย
น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวสงสัยจะต้องเอาไปด้วยแน่
อืม
อา
อืม แล้วก็มีขู่ไว้ด้วยนะ ใครจะมาจีบนี่ต้องผ่านเขาก่อนนะจ๊ะ
ครับผมอ่ะแฟนๆพี่นิชคุณต้องบอกว่าต้องไปดูหนังเรื่องนี้กันนะฮะ
อ่า ค่ะ
นั่นก็คือภาพวาดนั่นเอง มาร่วมแสดงความหลอนนะฮะ ความระทึกขวัญนะฮะกับน้องแพชญานิตนะครับผม
อืม ค่ะ
ที่จริงๆหนังเองถ่ายไปตั้งแต่ปี หกสอง แล้วนะครับผม แล้วก็กำลังเข้าฉาย
อืม
ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะก็รอชมกันได้ค่ะอ่ะ
ครับผม
ไปต่อกันที่สาวคนนี้กันบ้าง โพสต์อะไรก็เป็นดราม่าไปหมดเลยน้องเบนซ์ปุญญาพรค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เออ มันทำไมล่ะ
ก่อนหน้านี้จำได้ไหม เธอเอาแบบขาไปพาดที่คอนโซลรถ
ครับผม
แล้วก็คนดราม่ากันว่าไม่แบบเคารพแม่ย่านาง
อ้าว
นี่ก็ไปไปจุ่มเท้าลงน้ำก็ไม่เคารพแม่คงคาอีก
เออ
ทำอะไรก็ดูเป็นกระแสเป็นแบบดราม่าไปหมด หลายๆคนก็บอกเออเป็นแบบหิวแสงหรือเปล่า
เออ เออเบนก็บอกมาบอกว่าไม่รู้ว่าปีนี้เป็นปีชงของตัวเองหรือเปล่า
อืม
กลายเป็นว่าทำอะไรเนี่ยมันก็ผิดไปหมดเลยนะครับผมแต่จริงๆก็ไม่ได้โกรธนะ
อืม อือหือ
แล้วก็ยังน้อมรับคำด่าด้วย ถึงแม้ว่าคนจะมาบอกว่าน้องเนี่ยหิวแสง
อ่า
ขอบคนที่คุณคนยังพูดถึงกันตลอด ก็ยังดีกว่าลืมกันไป
อ่า แล้วก็เรื่องล่าสุดนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าเรื่องเนี้ยไม่เคลียร์ไม่ได้นะคะ เป็นเรื่องที่เธอนะ นี่เป็นโพสต์ภาพนี้กับพี่ยุ้ยจิรนันท์ และทีเนี้ยคนก็มีมาแบบคอมเมนต์
ครับผม
แล้วก็ ดี เอ็ม มาในเชิงแบบว่าเอ่อคุกคามนิดนึงนะ
เออ
ก็ไม่น่ารักเท่าไหร่นะคอมเมนต์ต่างๆนะคะ
ไม่น่ารักเลย
แล้วเบนซ์เขาบอกว่าก็ไม่ได้โกรธ ไม่ได้ติดใจอะไรนะ
ครับ
แต่บอกไว้ก่อนนะ ถ้าหากว่าโต้กลับเนี่ยอย่ามาโกรธกันนะ
เออ แล้วถ้าโดนฟ้องอ่ะ
อืม
อย่าร้องนะ
อย่าร้องนะคะ
จริงๆอ่ะมันมี ดี เอ็ม มาเยอะมากค่ะ
อืม
แต่ก็คืออันนั้นที่แบบว่าที่ส่งมาก็คือขำๆแหละ ก็เลยบอกว่าเอออย่าลามกเลย
เออ
เพื่อมันเป็นเหมือนกรณีศึกษาอันนึงที่บอกว่าเอ้ยพี่ไม่ต้องไม่ต้องแท็กมาแล้ว
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอันเนี้ยคือแบบใส่เกาะอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
คือเห็นเนินเนินอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ได้ใส่หรือเปล่า
เออๆ
แต่ว่าคนเราถ้าไม่ได้ใส่แล้วมันจะแบบอย่างงี้ได้ไง
เออ จะกล้าถ่ายได้ไงเนาะ กองถ่ายคนเยอะจะตาย
เอออะไรอย่างเงี้ยใช่ กองถ่ายคนเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือบางทีคนมันก็หลุดโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มันก็เหนื่อยๆนะ บางทีมันก็แบบอ่านแล้วก็ผ่านๆนะคะ แล้วก็บางทีเราก็จะมีแบบตอบกลับไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีมีการแบบว่าเนี่ยเออแบบมาเป็นเมียน้อยอะไรก็ไม่รู้แล้วก็คิดในใจแบบเมียน้อยอะไร
เออ อือ ๆ อือๆ เออ
<laughs> เมียน้อยคุณเหรอ
<chuckles> เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเบนก็จะแบบว่ากวนๆไปในวันไหนที่แบบเราว่างๆจริงๆอ่ะเราก็จะตอบกวนๆก็ไม่คิดว่าช่วงนี้คือเป็นช่วงปีชงหรือเปล่าก็ไม่รู้ชงจังเลย
เออ เออ โดนทุกอย่าง
โดนทุกอย่างจริงๆก็คือ
เออ
ขำๆแหละอุ้ยหิวแสงเหรอช่วงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยละครออนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ก็ก็ดีค่ะ ก็ดีคนจะได้รู้จัก
เออ เออ แสงจะได้เข้ามาเยอะ
แสงก็ได้เข้ามาเยอะได้ชอบชอบอะไรอย่างเงี้ย
ๆก็คือบอกไปเลยว่า เบนซ์ ปุณยพร คือทานแสงเป็นอาหาร
เออทานแสงปัญหาเออได้นะ
เอออ้าว
ก็คิดบวกกันไป
ครับผมคิดบวกดีนะฮะแต่ว่าถ้าคิดจะเม้นคิดเยอะๆลองคิดถึงแมทดูนะฮะอ่ะย้อนกลับไปเมื่อเดือนต้นกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้นะฮะทาง
อือฮึ อ่าฮะ ค่ะ
จี เอ็ม เอ็ม ที วี ต้นสังกัดของกันอรรถพันธ์เองเนี่ยเขาออกมาบอกว่ากันเนี่ยติดโควิด สิบเก้า
อือฮึ
ตอนนั้นโอ้โหเหล่าเบบี้เบบี้เนี่ยเป็นชื่อแฟนคลับนะครับก็เป็นห่วงติดสามแฮชแท็กนะฮะคือ
ค่ะ
get well soon เอ ที พี แล้วก็กันอรรถพันธ์เป็นภาษาอังกฤษรวมไปถึงกันอรรถพันธ์ที่เป็นภาษาไทยด้วยเพื่อให้กำลังใจน้องเขาแล้วก็ติดเทรนด์
ใช่แล้ว
Twitter ด้วย
อ่าฮะล่าสุดอ่ะน้องกันเขารักษาตัวหายดีแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าวันนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะคือเวลาที่ดาราก็จะไปทำงานนะก็ต้องมีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า กันก่อน
ครับ
และทีนี้ตอนนั้นน่ะน้องกันเขาอยู่ที่แกรมมี่แล้วอยู่ที่ตึกแล้วแล้วทีนี้โรงพยาบาลโทรมาแจ้งผลว่าติดโควิด
อืม
สิบเก้า อ่ะทีนี้อ้าววงแตกค่ะคุณ
อื้อหือเข้าใจเลยอะพอตรวจเดี๋ยวนี้บางทีหลายๆที่เขาก็ต้องตรวจก่อนเข้ากองตรวจ่ก่อนเข้ารายการอะไรแบบนี้ด้วยซ้ำนะฮะ
อืม ใช อืม พอทราบผลแบบนี้นะคะทางทีมต้นสังกัดก็เลยแยกโซนจากคนอื่นๆเลยนะคะแล้วก็รอให้ทางประสานงานกับทาง
ครับ
Hospital แล้วก็ให้รถมารับไปรักษาตัวตามมาตรการต่อไปนะคะอือฮึ
ครับผมซึ่งตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับผมก็รักษาตัวเจ็ดวันเท่านั้นนะครับผมอาการเนี่ยตอนนี้ที่เหลือก็อาจจะมีไอเพียงเล็กน้อยนะครับโชคดี่ที่ไม่รุนแรงคุณหมอบอกว่าก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวก็เล่าว่าช่วงรักษาตัวช่วงอยู่ใน
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ
hospital เนี่ยเหงามาก
เหงาเหงาจริงๆนะคะแล้วก็ไม่รู้จะคุยกับใครด้วยในช่วงรักษาตัวนะคะแล้วก็โหยหาการทำงานสุดๆนะคะพอหายดีแล้วนะนี่เขาก็มีโปรเจกต์นะ
อืม ครับ อืม
แล้วเปิดคาเฟ่หุ้นกับเพื่อนอีกสี่คนนะกลางอารีเลย
ครับผม โอ
อ่าแล้วก็ข้างล่างเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นสายแฟร์ไงคุณค่ะข้างล่างก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าด้วยนะคะนี
้ ครับผม อ๋อเป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็ร้านขายเสื้อผ้าด้วย
่ ให้คนไปถ่ายรูปกันเก๋ๆเพราะเขาเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปด้วยเอาไปฟังเสียงน้องกันกันหน่อยมา
อืม ครับ
เพราะเรายังไม่เคยเป็นไงเราก็รอดมาตลอดอะไรเงี้ยจนวันนั้นก็ไปตรวจตอนเช้าอะไรเงี้ย ผลมาอยู่ที่นี่เลย ก็จำได้เลยอ๋อเป็นนะครับโอ๊ย
คือตอนนั้นอยู่ที่
แต่เขาพูดว่าเชื้อของกันนะเป็นแบบไม่แน่ใจว่าเป็นใกล้หายแล้วหรือว่าพอเชื้อมันสูงมากปกติเขาตัดกันที่สี่สิบกันตอนนั้นกันประมาณสามสิบเอ็ดยังมีอาการไออยู่แต่หมอบอกว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ไปสักระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็มันแต่ว่า
ค่าย
กันเป็นคนไอน้อยนะถือว่าไอน้อยมากอะไรเงี้ยตั้งแต่เข้าเข้า hospital ไปก็มีช่วงแรกๆที่ไอบ่อยแล้วก็บอกหมอตลอดว่าอาการเขาจะเช็คตลอดว่าทุกวันเป็นไงบ้างก็ใกล้เปิดแล้วตอนนี้ก็ทำกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยที่สนิทอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นคาเฟ่แล้วก็จะเป็นเอ่อขายเสื้อผ้าด้วยเป็นแบบว่า select shop ที่เราเลือกจากแบบสินค้าที่เรารู้สึกว่าเราชอบแล้วก็เหมาะกับร้านเราอะไรเงี้ยมาขายแล้วชั้นบนก็จะเป็นขายกาแฟขายน้ำขายอะไรเงี้ยครับช่วงนี้อารีคาเฟ่เยอะไงเราก็ไปอยู่ตั้งตั้งตรงอารีบ้าง
มันมันจะไปใต้คาเฟ่อื่นมาได้ไหม
ไม่เราก็ต้องทำได้เรามีกลเขาเรียกว่ากลวิธีของร้านเราว่าเดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ให้แบบคนที่ชอบถ่ายรูปอะไรเงี้ยเขามาอะไรเงี้ยแต่ร้านน่ารักนะครับเข้าไปดูใน ไอ จี ได้ครับ
อ่าเราเบบี้ก็เตรียมตัวรอไปถ่ายรูปนะฮะ
อ่า เตรียม support กันได้เลยนะคะอ่ะเมาส์มอยซอยเก้าค่ะวันนี้เรามีโครงการดีๆมาฝากน้องๆกันด้วยค่ะ
ครับผม
เมามอย เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมา
มาถึงซอยเก้าเลยค่ะ ผู้พันเบิร์ดวันชนะที่มาพร้อมงานดีๆ ให้เยาวชนได้ร่วมประกวดในโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทย โดยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมจัดขึ้นเป็นปีที่ สิบสี่ แล้ว เพื่อให้น้องๆได้ระเบิดไอเดียสร้างสรรค์สังคมไทยได้เต็มที่ ไม่มีการตีกรอบความคิด สมัครได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทุกแพลตฟอร์มของโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยค่ะ
ที่สุดอะ